สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะประจำวันพุธที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้คุณครู รุ่งไพลินหรือนักเรียนเรียกชื่อคุณครูว่าคุณมินก็ได้ค่ะ จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน ค่ะในวันนี้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวน ก็ให้นักเรียนนึกถึงเรื่องของจำนวนที่เราเคยเรียนมาแล้ว สมมุติว่าเรามีจำนวนอยู่2จำนวนเช่นนิ้วมือก็ได้ค่ะ นิ้วมือ ครูชูนิ้วมือ2นิ้ว และนิ้วมือ3นิ้ว นักเรียนว่านิ้วมือด้านไหนคะที่มีจำนวนมากกว่ากัน ด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็น3ด้านขวามือของนักเรียนจะเป็น2ใช่แล้วค่ะ3นั้นต้องมากกว่า2แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเป็นจำนวนนับที่มากกว่า ค่ะ เดี๋ยว คุณครูจะมาสอน <coughs> โดยละเอียดกันนะคะ เริ่มเรียนกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวน โดยให้นักเรียน โดยคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนฝึกโยงเส้นจับคู่รูปแล้วเติมคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ค่ะ นักเรียนมาดูในข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตามในหนังสือนะคะก็จะมีรูปของอะไรคะนักเรียนรูปแรกรูปนี้คือรูปของ มะเขือเทศ และรูปของ ผลเหมือนชมพู่แต่สีเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูนับดีกว่าค่ะว่ามีผลไม้2ชนิดนี้มีจำนวนเท่าไหร่บ้าง เริ่มแรกเลยค่ะมะเขือเทศค่ะ 1 2 3 4 5 6 มะเขือเทศมี 6 และชมพู่มี 1 2 3 4 5 6 ชมพู่ก็มี 6 เช่นเดียวกัน เราเปรียบเทียบนั้นหมายถึงว่าเราจับคู่1ต่อ1เปรียบเทียบ ถ้าจำนวนใดมากกว่ากันก็คือคู่ไม่พอ จำนวนที่คู่ที่เกินไปจำนวนที่เกินไปนั้นก็คือจำนวนที่มากกว่า แต่นักเรียนมาดูค่ะ มาดูว่าเราจับคู่พอดีหรือไม่ก็ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ โยงเส้นด้วยดินสอ1เส้น 2เส้น 3เส้น 4 5 6 6 ผลนั้นเท่ากับ6ผล เพราะฉะนั้นจำนวน6จึงเท่ากับ6นักเรียนก็เขียนเท่ากันลงไปในช่องด้านหลังค่ะ ในข้อที่1นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่2เป็นผลไม้ ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรคะนักเรียน รู้จักกันหรือเปล่า คือแอปไม่ใช่ คือ pineapple หรือว่าสับปะรดนะคะสับปะรด ครูบูรณาการหลายๆวิชานักเรียนจะได้ไม่เบื่อกัน สับปะรดมีทั้งหมดกี่ผลคะเก่งมาก นักเรียนนับกันรวดเร็วว่องไว 3 ผล และต่อมาค่ะ ต่อมาคืออะไรคะ watermelon หรือเราเรียกว่า อะไรคะตอนนักเรียนแตงโม แตงโมมีทั้งหมด 5 ผล นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราโยงเส้นจับคู่กันแล้วนั้น ผลของแตงโมจะมีมากกว่าผลของสับปะรด จึงทำให้ไม่สามารถจับคู่ได้อย่างลงตัว แสดงว่าจำนวนนี้เท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ ไม่เท่ากัน นักเรียนก็เติมไม่เท่ากันลงไปนะคะ ค่ะ ต่อมานักเรียนรู้แล้วจำนวนที่เท่าและไม่เท่ากัน เดี๋ยวคุณครูมาสอนจำนวนที่มากกว่าน้อยกว่ากันเลยดีกว่าค่ะ ในข้อนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนฝึกมองภาพแล้วก็ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกับรูปที่มีจำนวนที่มากกว่าค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าแอบมีเฉลยแล้วแต่ฟังคุณครูอธิบายไปก่อนนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องฟังให้เข้าใจเพื่อจะได้ทำได้ด้วยตนเองในแบบฝึกหัดส่งคุณครูค่ะ ค่ะในข้อนี้นะคะ จะเป็นรูปของอะไรคะนักเรียน เค้กใครชอบกินเค้กบ้างคะ เค้กเป็นของหวานทานได้แต่พอเหมาะและมันออกกำลังกายนะคะไม่ได้มาโรงเรียนนักเรียนก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ เค้กนะคะ เค้กสีชมพู เรามาดูดีกว่าว่า เค้กชั้นล่างกับเค้กชั้นบน ชั้นไหนมีจำนวนมากกว่า ถ้านักเรียนไม่นับแล้วใช้หลักการเดิมฝึกมองและจับคู่รูปภาพ นักเรียนก็สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมคะว่า ชั้นที่2นั้นเป็นไงคะนักเรียนมากกว่าเราก็เขียนเครื่องหมาย ถูกลงไปในชั้นที่2ค่ะ ซึ่งชั้นแรกนะคะมีทั้งหมดจำนวน 1 2 3 4 5 5 ซึ่งชั้นที่2มีมากกว่า 1 อันก็จะต้องเป็นอะไรคะ เป็น 6 ค่ะ ต่อมาข้อต่อไปเป็นรูปของอะไรเอ่ย แอปเปิล แอปเปิลเป็นผลไม้มีวิตามิน ใครชอบกินแอปเปิลบ้างเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แอปเปิลในแถวที่1และแอปเปิลในแถวที่2เช่นเดียวกัน หากนักเรียนมอง เขาให้เลือกจำนวนที่มากกว่า ให้ขีดถูกจำนวนที่มากกว่า นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย แค่มองเราก็รู้ได้เลยทันทีว่าแอปเปิลในแถวที่แรกแถวแรกมีจำนวนมากกว่า2ผลค่ะ เมื่อเราลอง เขาเรียกว่า ทดสอบโดยการจับคู่กันก็จริงๆนะคะ ก็คือแถวที่2นั้นเป็นแถวที่มากกว่า แล้วมีกี่ผลล่ะ อันนี้ครูให้นับเพิ่มเติมขึ้นมา นักเรียนช่วยคุณครูนับพร้อมกันนะคะ แถวแรกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7แถวแรกมีจำนวน7ผล และแถวต่อไปล่ะคะนักเรียน แถวที่2ถ้านักเรียนไม่นับ ถ้านักเรียนนับนักเรียนจะได้จำนวน แต่ถ้านักเรียนไม่นับ มันก็คือการเอา7ลบ2เพราะว่าผลแถวที่2นั้นน้อยกว่าแถวแรก อยู่2ผล น้อยกว่าอยู่2ผลก็คือนำมาลบกัน7ลบ2ชูมือมา7นิ้ว และหักออกไป2นักเรียนก็จะเหลือจะได้5ค่ะ เพราะฉะนั้นแถวที่2มี5จริงหรือไม่จริงว่าเราลบกันถูกต้องหรือไม่นักเรียนลองมานับทบทวน1 2 3 4 และ5ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ ในข้อสุดท้ายกันเป็นข้อที่3ให้นักเรียนเขียนถูกเหมือนกันเช่นเดียวกันกับตัวอย่างที่ผ่านมาเลย แต่ให้นักเรียนขีดถูกใน จำนวนที่น้อยกว่ามองด้วยตาก็รู้แล้วนะคะ มองตาก็รู้ใจรู้ได้ในทันทีรูปแรกคือรูปของ5ครูรู้ว่านักเรียนคิดตรงกับคุณครู คุณครูมองแวบเดียวคุณครูรู้เลยนะคะ ว่าอะไรน้อยกว่า ผีเสื้อในแถวที่อะไรคะนักเรียน1หรือ2คะ1หรือ2เอ่ยเมื่อเราจับคู่กันดังนี้ในแถวที่2ถูกต้องค่ะ เพราะในแถวแรก จำนวนมีจำนวนเป็นไงคะนักเรียนน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ แถวแรกมากกว่าแต่เขาให้เลือกอะไรคะนักเรียน เขาให้เลือกน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบใน แถวที่2ขีดถูกในแถวที่2นะคะ ต่อมาอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนสู้ๆค่ะ วันนี้นิดเดียวเรียนวันละนิดคิดวันละหน่อย แต่คณิตจะทำให้นักเรียนพัฒนาความรู้ในเชิงคำนวณต่อไปในอนาคตนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าถ้านักเรียนไม่ฝึกคิดทุกวันทุกวันเนี่ยนักเรียนก็จะคิดไม่ออกจากการบวกเลขง่ายๆจากที่ครูสอนง่ายๆเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องที่พัฒนาขึ้นมีระดับความยากขึ้นครูก็เป็นห่วงนะคะนักเรียนที่ไม่ค่อยเข้ามาเรียนออนไลน์เนาะก็ ขอให้ติดตามการส่งงานคุณครูด้วยนะคะให้ครบนะคะ ต่อมาค่ะรูปของอะไรคะเนี่ย แมลงอะไรเอ่ยใครรู้จักบ้างคะ คุณครูอนุบาลสอนมาหรือเปล่าขึ้นป.1 จำได้หรือเปล่าคะ เขาเรียกว่าแมลงเต่า ทองแมลงเต่าทองตัวสีแดงมีลายจุดสีดำนี้นะคะเมื่อนักเรียนมองนักเรียนต้อง ทดลองก่อนทดสอบก่อนว่าจับคู่กันเนี่ย มันตรงคู่แล้วใช่ไหมรู้ว่าโจทย์หลอกเรามันตรงกันเพราะฉะนั้น แถวไหนคะเต่าทองที่มีจำนวนน้อยกว่า ก็ต้องเป็นแถวที่2ถูกต้องแล้วค่ะและแถวที่2นักเรียนลองนับนะคะถ้าแถวแรกมีจำนวน1เดี๋ยวครูใช้ปากกาสีแดงดีกว่าค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าแถวแรกมี9ตัว แถวที่2มีน้อยกว่า1แสดงว่าแถวที่2มีกี่ตัวคะนักเรียนน้อยกว่า1ก็ต้องเป็น8ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆของการเปรียบเทียบจำนวนเดี๋ยวคาบต่อไปครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนต่อนะคะวันนี้อย่าลืมนะคะนักเรียนมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะหลังเรียนจบครูจะทดสอบว่านักเรียนทำได้หรือเปล่าแบบฝึกหัดนั้นอยู่ในหน้าที่8และ หน้าไม่ใช่8ค่ะ ในหน้าที่9และหน้าที่10ค่ะ รอบนี้2หน้าเพราะว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะทำแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ดองงานมาเยอะๆก็ อาจจะลำบากได้นะคะนักเรียนถ้ามาทำพร้อมกันนักเรียนจะเหนื่อยได้เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนค่อยๆทำดีกว่าคุณครูจะมอบหมายวันละหน้า2หน้าวันละไม่เกิน10ข้ออย่างเงี้ยค่ะค่ะขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานส่งคุณครูทุกวิชาให้ครบนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ